ครับผมสวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วนะครับผมกับช่อง รามสูร Channel นะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาอัปเดตนะครับผมสินค้านะครับที่เหลือจากเมื่อวานนะครับผมท่านไหนเข้ามารับชมแล้วนะครับผมอย่าลืมนะครับผมกด ติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมเวลามีคลิปใหม่เข้ามานะครับผมจะได้เห็นก่อนใครเพื่อนนะครับผม ครับผมสำหรับนะครับอ่าลูกค้าท่านไหนนะครับที่ ต้องการขายเครื่องเสียงนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแยกชิ้นหรือยกชุดนะครับผม สามารถโทรเข้ามาคุยกันได้นะครับผม ครับผมร้านอยู่ติดโรงเรียนบ้านนายมนะครับผมอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะครับผมหมายเลขโทรศัพท์ก็ศูนย์แปดเก้านะครับ ศูนย์แปดเก้านะครับสี่ศูนย์หก สี่หกเก้าห้านะครับ ครับและก็สำหรับคำติชมนะครับแต่ละท่านนะครับผมยินดีนะครับนำไปปรับใช้นะครับผมสำหรับท่านที่แนะนำมานะครับผมครับผมทำไมไม่ จัดชุด สองคูณสอง สี่คูณสี่บ้างเนาะนะครับครับผมช่วงนี้นะครับผมต้องขออภัยนิดนึงนะครับผม ครับสินค้าเริ่มหายากนะครับผมเริ่มหายากนะครับผมไม่ค่อย ไม่ค่อยมีชุดใหญ่ๆเข้ามานะครับผมก็จะจัดชุดลำบากหน่อยนะครับผมเพราะว่าสินค้านะครับ เอามารู้สึกว่าจะไม่ ไม่พอขายนะครับผมนะต้องขออภัยนะครับผมรับรองนะครับผมว่า อนาคตต่อไปนะครับผมเดี๋ยวมีจัดแน่นอนนะครับสองคูณสอง สี่คูณสี่นะครับผมเดี๋ยว รับจัดชุดนะครับเดี๋ยวลงให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับผมขอบคุณมากนะครับสำหรับคำ ติชมคำแนะนำเข้ามานะครับผมครับผมวันนี้นะครับผมมาเริ่มกับสินค้ากันเลยนะครับผมครับตอนนี้นะครับอ่าเหลือตู้นะครับผมสิบสองนิ้วนะครับผมสิบสองนิ้วปากโหลดนะครับ สิบสองนิ้วปากโหลดนะครับใส่แหลมตองแปดนะครับหรือว่าจะใส่เป็นนะครับปากนะครับ แปดคูณแปด เก้าคูณเก้าได้นะครับตัวนี้นะครับผม ใส่แหลมคอมได้ใส่แหลมตองแปดได้นะครับตัวนี้นะครับผมไม่ว่าจะใส่จากด้านหน้าหรือใส่จากด้านหลังก็ใส่ได้นะครับผม ตัวนี้นะครับผมมีตะแกรงปั๊มนะครับตะแกรงปั๊มมีสี่ใบนะครับผมแล้วก็เป็น ตะแกรงตัดนะครับตะแกรงตัดมีทั้งหมดสองใบนะครับผมตัวนี้นะครับตะแกรงปั๊มนะครับใบละนะครับผม หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผมตะแกรงตัดนะครับตะแกรงตัดนะครับใบละ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับผมค่าส่งทั่วไทยนะครับผมใบละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผม ครับผมท่านไหนสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมเดี๋ยวพาชมตู้ก่อนนะครับนี่ครับมาดูสภาพกันนะครับผมเป็นขอบเหล็กนะครับผมขอบเหล็กนะครับนี่ครับตะแกรงปั๊มสีสวยนะครับผมดูด้านหลังนะครับนี่ ครับด้านหลังนะครับผมเป็นแม่อาแท้นะครับผมเซอร์ไพคอนนะครับผมอย่างสวยครับตัวนี้ครับผมชุดแขวนมีให้ครบนะครับผม ครับตัวแขวนตัวข้างตัวอะไรมีหมดนะครับตัวนี้ ครับผมท่านไหนหาอยู่นะครับผม ออกพรรษาแล้วนะครับผมสอบถามกันเข้ามาได้นะครับผม ต่อไปนะครับผมเป็นตู้สิบสองนิ้วเช่นกันครับผมสิบสองนิ้วเป็นของ เอ เอส เจ็ดสิบ นะครับผมตัวนี้ นะครับเป็นตะแกรงปั๊มสีสวยนะครับผมนี่ครับเป็นรุ่นใหม่นะครับ สวยๆเลยนะครับผมตัวนี้นะครับพิเศษนะครับจะมีเบ้าเสียบนะครับใช้เป็นมอนิเตอร์ได้นะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวมาชมด้านหลังนะครับมาชมด้านหลังนี่ครับ ครับเป็นชุดแขวนโรงงานนะครับชุดแขวนโรงงานนะครับ ครับเหล็กหนานะครับนี่ครับงานสวยงานเนี้ยมนะครับตัวนี้ครับ สภาพบอกเลยว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นนะครับผมพร้อมชุดแขวนนะครับพร้อมชุดแขวนมีทั้งหมดสองใบนะครับมีทั้งหมดสองใบนะครับ ขับใบละนะครับผมใบละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับผมค่าส่งก็เท่าเดิมครับผมใบละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับผม นี่ครับ ครับท่านไหนสนใจก็สอบถามเข้ามาได้เด้อครับผมอ่าต่อไปมาดูที่ดอกลำโพงกันบ้างนะครับดอกลำโพงครับตอนนี้นะครับตอนนี้เหลือดอกสิบแปดนิ้วนะครับเป็นของ Hurricane นะครับสิบแปดนิ้ว Hurricane ของค่าย บี ที นะครับผม หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับตัวนี้ไว้สี่นิ้วนะครับไว้สี่นิ้วนะครับตัวนี้อัดได้มันๆเลยครับตัวนี้นี่ นี่ครับผมสภาพเดิมๆนะครับเดิมๆทุกดอกนะครับนี่ ครับผมมีทั้งหมดสี่ดอกนะครับผมมีทั้งหมดสี่ดอกนะครับดอกละ สองพัน บาทนะครับผมรับเองนะครับค่าส่งนะครับดอกละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม ครับต่อไปครับผมต่อไปมาดูดอกกิฟกันบ้างครับผมดอกกิฟสิบสองนิ้วนะครับผมเป็นรุ่นนะครับ หนึ่งสองห้าศูนย์นะครับผมตัวนี้ครับผมแม่เหล็กใหญ่นะครับตัวนี้นะครับหนึ่งสองห้าศูนย์นะครับผมนี่ นี่ครับผม นี่ครับสวยๆเลยครับนี่ สภาพใหม่เอี่ยมครับตัวนี้ใหม่เอี่ยมนะครับผม จะว่ามือหนึ่งก็ได้นะครับตัวนี้ครับสวยจริงครับสวยจริงๆนะครับตัวนี้นะครับ ดอกละนะครับผมเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับผมท่านไหนรับก็โทรเข้ามาได้เลยนะครับผมต่อไปนะครับต่อไปมาดูนะครับดอกสองอ่าสามร้อยเอสเนาะสามร้อยเอสนะครับผมตัวนี้นะครับ ครับดอกนี้นะครับซ่อมมาแล้วนะครับดอกนี้ซ่อมมาแล้ว ดอกนี้นะครับยังไม่เคยซ่อมนะครับ แต่ว่าไม่รู้โดนอะไรมาเนาะนี่นี่ครับผมมีรอยตรงนี้นะครับผม อ่ารอยตรงนี้แต่ก็ นะครับ ไม่ขาดเด้อนี่ใช้ใช้งานได้ปกตินะครับใช้งานได้ปกติ นะครับดอกนี้นะครับจัดโปรไปเลยครับผมดอกละแปดร้อยบาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับผมเป็นดอก สามร้อยเอส นะครับ สามร้อยเอส อ่าเดี๋ยวผมจะคว่ำให้ดูนะครับ นี่ครับผม สามร้อยเอส นะครับสิบสองนิ้ว อี สามร้อยเอส นะครับผมนี่ครับนี่ ครับดอกละแปดร้อยบาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับผมต่อไปนะครับเป็นดอกสิบห้านิ้วนะครับสิบห้านิ้วนะครับสิบห้านิ้วทรัมป์นะครับสิบห้านิ้วทรัมป์นะครับตัวนี้นะครับผม ตัวนี้นะครับผมไอวัตต์อยู่ที่หกร้อยวัตต์นะครับผมทำหกร้อยวัตต์นะครับผมราคานะครับ ราคาดอกละ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับผมตัวนี้ดอกเดิมๆนะครับดอกเดิมๆยังไม่เคยผ่านมือหมอนะครับ ครับนี่ครับสภาพสวยๆเลยนะครับผม หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับดอกสิบห้านิ้วทำนะครับผม ต่อไปนะครับดอกโอบอ้อมนะครับโอบอ้อมนะครับตัวนี้ไว้สี่นิ้วนะครับผมเป็นรุ่นนะครับ โอ บี สี่แปดศูนย์เจ็ด นะครับ โอ บี สี่แปดศูนย์เจ็ด นะครับไว้สี่นิ้วนะครับ ครับวัตต์อยู่ที่ หนึ่งพัน วัตต์นะครับผมตัวนี้นะครับผมดอกละนะครับ มีดอกเดียวเด้อตัวนี้ครับผมดอกละ หนึ่งพัน บาทนะครับผม พร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับผม ต่อไปนะครับผมนี่ครับตู้สิบสองนิ้วนะครับตอนนี้เหลือแค่สองใบแล้วเด้อครับผมโอ้เมื่อวานลงขายครับมีคนสนใจเนาะครับผมมา รับไปเรียบร้อยนะครับรับไปดูแลเรียบร้อยนะครับสองใบนะครับผมตอนนี้เหลือสองใบนะครับผมตู้เบสสิบสองนิ้วนะครับออเดอร์สี่นะครับผมครับเป็นตู้ของทางร้านนะครับที่ทำขึ้นมาเองนะครับผมท่านไหนอยากฟังน้ำเสียงตัวนี้นะครับเข้าไปชมคลิป แรกๆนะครับของทางร้านได้เลยนะครับผมนี่ตัวนี้ครับบอกเลยว่าเบสแน่นๆแรงๆนะครับผมเดี๋ยวถ้ามีเวลานะครับเดี๋ยวผมจะ ใส่ดอกแล้วก็มารีวิวนะครับให้พี่น้องได้ชมกันนะครับผมนี่ครับเป็นตู้ออเดอร์สี่นะครับตู้ออเดอร์สี่นะครับผม นี่ครับผม ครับใบละนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับผม ครับท่านไหนสนใจก็สอบถามมาได้นะครับผม เดี๋ยวต่อไปนะครับผมมาดูดอกสิบแปดนิ้วอีกตัวหนึ่งนะครับผมตัวนี้นะครับผมเป็นแม่เหล็กนะครับสองร้อยแปดสิบมิลนะครับสองร้อยแปดสิบมิลนะครับไว้ห้านิ้วนะครับเป็นของ อาร์ เทค นะครับ อาร์ เทค ครับดอกนี้เดิมๆนะครับเดิมๆ ดอกนี้เดิมๆนะครับผมไว้ห้านิ้วนะครับเดิมๆนะครับผม นี่ครับผมเป็นของ อาร์ เทค นะครับของอาจารย์ลักษณ์นะครับร้อยเอ็ดนะครับผมนี่ครับ ครับผมนี่ ตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับตัวนี้มีปัญหานะครับตัวนี้จะมีปัญหาคือนี่ครับ นะครับนี่ครับสไปเดอร์สไปเดอร์แตกนะครับไว้ไว้ติดนะครับไว้ติดนะครับตัวนี้กดกดหน้าไม่ลงนะครับส่วนดอกนี้เดิมๆนะครับใช้งานปกติครับ นะครับท่านไหนนะครับจะรับไปซ่อมนะครับผม ดอกสิบแปดนิ้วนะครับไว้ห้านิ้วนะครับผมแม่เหล็กใหญ่นะครับแม่เหล็กใหญ่เลยสองร้อยแปดสิบมิลนะครับตัวนี้นะครับแรงๆครับครับท่านไหนครับมีเวลานะครับ นี่ครับเอาไปซ่อมนะครับผมนี่ครับสไปเดอร์แตกนะครับสไปเดอร์แตกนะครับไว้ติดนะครับไว้ติดนะครับผม ครับผมนี่ครับสภาพก็ตามนี้นะครับมาเอี่ยมอยู่นะครับยังมาเอี่ยมอยู่นะครับนี่ นี่ครับดูหน้าหมวกก็ยังไม่เคยแกะนะครับผมตัวนี้นะครับ ครับสำหรับท่านที่ รับเองนะครับรับเองนะครับตัวคู่นี้นะครับ สามพันแปดร้อย บาทนะครับ สามพันแปดร้อย บาทนะครับผมรับเองนะครับขับส่งนะครับส่งนะครับผมคู่ละ สี่พัน บาทนะครับ คู่ละ สี่พัน บาทพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับนี่ครับ ครับผมท่านไหนจะเอาไปซ่อมนะครับไว้ใช้งานนะครับนี่ นี่ครับพิจารณาเอาด้วยครับเด้อพี่น้องเด้อครับผมคุ้มค่าคุ้มราคาก็จัดไปครับผมคิดว่าไม่คุ้มก็ผ่านนะครับผม ครับผมนี่ทางร้านเราไม่ได้รับซ่อมนะครับผมครับผมมาสภาพไหนขายสภาพนั้นนะครับผมนี่ครับ นี่ครับผมพวกรายละเอียดตำหนิอะไรทุกอย่างนะครับให้ดูกันชัดเจนนะครับผมไม่มีจกตาแน่นอนนะครับทางร้านเรานะครับผมต่อไปนะครับผมเป็น network นะครับผม network network เป็นของค่าย อาร์ เทค นะครับเป็นค่าย อาร์ เทค อีกแล้วครับนี่ ครับเป็น network สองทางนะครับของค่าย อาร์ เทค นะครับผม มีทั้งหมดสี่ตัวนะครับผมตัวละ สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับผมต่อไปนะครับผมมีเข้ามาอีกตัวนะครับผมเป็น Equalizer นะครับ ดี บี เอ็กซ์ นะครับผมเป็นรุ่นนะครับ สองสามหนึ่ง เอส นะครับ สองสามหนึ่ง เอส นะครับผมอ่าเดี๋ยวดูด้านหลังนะครับผมดูด้านหลังนะครับผมนี่ครับ นี่ครับดูด้านหลังกันนะครับผมนี่ ครับ made in ยู เอส เอ นะครับผมนี่ครับ ครับสภาพยังใหม่เอี่ยมอยู่นะครับ สภาพใหม่เอี่ยมอยู่นะครับ ตัวนี้ นี่ครับเดี๋ยวมาดูด้านหน้ากันนะครับ ดูด้านหน้ากันนี่ครับ ครับผมนี่ครับสวยๆเลยครับสวยๆเลยนะครับ ผมตัวนี้นะครับ เปิดราคานะครับ ผมหนึ่งพันสองร้อยบาทนะครับ พร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับ ผมครับท่านไหนรับก็โทรเข้ามาได้นะครับ ผมต่อไปนะครับ เป็น Power Amp นะครับ ผม Microtech นะครับ ผมเป็นรุ่น จี เอ็ม ทู นะครับ หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ ดี นะครับ ผมตัวนี้ไม่พูดเยอะนะครับ ผม สิบแปด นิ้วนะครับโครงหล่อข้างละสองได้นะครับขับกลางได้ข้างละ สองถึงสาม ดอกนะครับ ผมตัวนี้นะครับ ผมนี่กำลังขับ สี่ โอห์มอยู่ที่ข้างละ สองพันหกร้อย วัตต์นะครับ ตัวนี้นะครับ เจ็ดพันสองร้อย บาทนะครับ พร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับ ผมต่อไปเป็น Power Amp Switching นะครับ ผมเป็นรุ่นนะครับ ดี สามพันหกร้อย นะครับของค่าย ที เอ็น เอส นะครับ Audio นะครับ ผมตัวนี้นี่ครับดูไส้ในนะครับไส้ในแน่นๆนะครับ ตัวนี้นี่ ครับผมนี่ Power Amp นะครับ สามพันหกร้อย วัตต์นะครับ ผม สิบแปด นิ้วนะครับ ได้ข้างละสามดอกนะครับ ผม ทางค่ายแจ้งมาอย่างนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ สิบแปด นิ้วข้างละสามดอกอิ่มๆนะครับ ผมถ้าเป็นโครงปั๊มได้อยู่ข้างละสี่นะครับขับกลางข้างละสี่ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ เปิดราคารากหญ้าครับ ตัวนี้ ห้าพันแปดร้อย บาทนะครับ พร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับ ผมท่านใดหา power แรงๆราคาถูกๆนะครับ ผมตัวนี้ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับ ผมต่อไปนะครับ ผมเป็น Power Amp นะครับ My เอ็น พี นะครับ ผมเป็นรุ่น ดี แปดศูนย์ศูนย์สอง นะครับ ผม ดี แปดศูนย์ศูนย์สอง ตัวนี้นะครับ ผม สิบแปด นิ้วคงหล่อนะครับ ได้ค่าละสองดอกสบายๆนะครับ ผมเปิดราคานะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผม จัดโปรลดพิเศษนะครับ เฉพาะในคลิปนี้นะครับ ผม ท่านไหนรับนะครับ หกพันแปดร้อย บาทนะครับ พร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับ ผมเอาลดแล้วครับพี่น้องครับท่านไหนลังเลตัดสินใจอยู่นะครับนี่จัดได้เลยครับนี่ตัว ครับผมคาป้านะครับ ข้างละสี่ลูกนะครับ ผมแยกอิสระนะครับ หมดกังวลเรื่องระบบไฟนะครับ ผมตัวนี้ สิบแปด นิ้วคงรอข้างละสองนะครับ ผม จัดโปรอยู่ที่นะครับ ผม หกพันแปดร้อย บาท พร้อมจะส่งนะครับ ผมตัวนี้อ่ะแบ่งกันไปใช้ครับพี่น้องครับ ต่อไปนะครับ ผมต่อไปนะครับ มีเข้ามาหนึ่งตัวนะครับ ผมเป็น มิกเซอร์นะครับ ผมมิกเซอร์ Soundcraft นะครับ ผมตัวนี้ เป็น Soundcraft แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ Soundcraft แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับท่านไหนอยากรู้ว่า Soundcraft แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาดูกันยังไงนะครับ ดูตรงไหนมีตำหนิยังไงนะครับ ผม ครับ สนใจนะครับ ผมทักไลน์เข้ามานะครับ ผมเดี๋ยวผมจะส่งรายละเอียดนะครับ จะแจ้งให้ดูนะครับ แจ้งให้ทราบนะครับ ว่า เขาดูกันยังไงนะครับ ผมตัวนี้นะครับ การันตีว่าแท้แน่นอนนะครับ ผมเป็น mix Soundcraft นะครับ เสียงหนาๆเลยครับ ตัวนี้พร้อม rack ไม้สวยๆนะครับ rack ไม้สวยๆนะครับ ผม ทำมาโดยเฉพาะนะครับ กับตัวนี้เลยครับนี่นะครับ นี่ครับผมนะครับ พอดีเลยครับ พอดีนะครับ แล้วก็จะมีช่องนะครับ ช่องตรงนี้นะครับ ไว้ต่อสายนะครับ ต่อสายเข้าตรงนี้พอดีเลยครับ ผมนี่ครับ สายไม่หักไม่งอแน่นอนครับ ตัวนี้นะครับ เป็นนะครับรุ่นนะครับ ผม เอ็ม เอฟ เอ็กซ์ นะครับ สิบหกทับสอง นะครับ ตัวนี้ใช้งานปกติทุกช่องครับ ผมนี่สภาพบอกเลยว่าใหม่เอี่ยมครับนี่ ครับผมสภาพสวยจริงครับนี่ครับครับเดี๋ยวให้ดูกันใกล้ๆเลยครับนี่ครับ ครับผมแทบจะไม่มีรอยนะครับ แทบจะไม่มีรอยนะครับ ผมก็จะมีนิดหน่อยบ้างครับ ครับบางทีผมก็ทำความสะอาดไม่ค่อยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ผมนี่ ครับก็จะมีคราบนิดหน่อยนะครับ ผมแต่ว่าดูรวมๆนี่ครับใหม่จริงครับตัวนี้ครับ นี่ครับผมนี่ครับเปิดราคานะครับ ผมเปิดราคานะครับ หกพัน ห้าร้อย บาทนะครับ พร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับ หกพันห้าร้อย บาทนะครับ พร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับ พร้อม rack ไปเลยนี่ครับพร้อมครับพร้อม rack สวยๆไปเลยครับผมเฉพาะ rack นี้ก็เป็นพันแล้วครับ เท่ากับตัวเครื่องนี้นะครับ ห้าพัน นะครับผมคุ้มๆครับตัวนี้ครับได้ของแท้ไปใช้นะครับ เสียงแตกต่างแน่นอนนะครับ ผมตัวนี้ ครับเรื่องเสียงหนานะครับไม่ไม่ต้องพูดถึงครับผมเอฟเฟกต์นะครับ เอฟเฟกต์ตัวนี้ครับมีทั้งหมด สิบหก โปรแกรมนะครับผมเอฟเฟกต์สิบหก โปรแกรมนะครับเสียงดีมากครับตัวนี้เสียงดีนะครับใช้งานปกติทุกฟังก์ชันนะครับผมสไลด์ยังลื่นอยู่เลยครับ นี่ครับสไลด์ลื่นๆเลยครับผมนี่ครับสภาพดีมากครับตัวนี้บอกเลยว่าสภาพดีมากครับเอฟเฟกต์หวานๆครับตัวนี้ใช้งานปกติทุกช่องนะครับไม่มีคอกแคกแน่นอนครับผมตัวนี้ หกพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับผม ต่อไปมาดูอีกตัวหนึ่งครับผมเป็นมิกเซอร์นะครับโปรยูโรเทคนะครับเป็นรุ่น คิว ยู สองศูนย์ เอฟ เอ็กซ์ นะครับ คิว ยู สองศูนย์ เอฟ เอ็กซ์ นะครับตัวนี้พิเศษนะครับจะมีบลูทูธในตัวนะครับผมสามารถเสียบ ยู เอส บี ได้นะครับผมมีเอฟเฟกต์ในตัวนะครับเอฟเฟกต์ตัวนี้นะครับมีทั้งหมด ยี่สิบสี่ โปรแกรมนะครับผมนี่ครับ นี่ครับดูเดี๋ยวดูจะชัดนะครับผมนี่สภาพครับสภาพตัวนี้ก็ไม่แพ้ Soundcraft เลยนะครับนี่ นี่ครับผมนี่ครับตัวครับตัวนี้สามารถต่อไฟ สิบสอง โวลต์ได้นะครับอ่าเป็นไฟส่องสว่างนะครับกับตัว mix ได้นะครับผมนี่ ครับสามารถซื้อเสริมได้นะครับตัวนี้นะครับ นี่ครับผมสไลด์ก็ยังลื่นๆนะครับสไลด์ลื่นนะครับครับใช้งานปกติทุกฟังก์ชันเหมือนกันครับตัวนี้ครับ ผม test เรียบร้อยแล้วนะครับสินค้าทุกชิ้นนะครับที่เรามาลงในคลิปนะครับผม รับประกันได้เลยครับเอาไปใช้งานได้แน่นอนครับเพราะว่าผ่านการตรวจสอบมาอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับผมตัวไหนมีตำหนินะครับ ตรงไหนนะครับก็จะแจ้งให้ทราบกันทุกจุดแน่นอนครับผมครับทางร้านเราไม่มีหมกเม็ดแน่นอนนะครับผมไม่มีย้อมแมวขายนะครับผมตัวไหน สภาพเป็นยังไงก็จะให้ดูกันชัดๆเลยนะครับผมนี่ครับ นี่ครับมาดูด้านหลังกันนะครับผมด้านหลังนะครับนี่ครับผม ครับผมนี่ครับ สภาพสวยๆเลยครับนี่สภาพสวยนะครับผมนี่ ครับ mix ตัวนี้ครับสามารถเล่นสดได้เลยนะครับตัวนี้เล่นสดได้เลยนะครับเล่นสดเล่นเวทีได้เลยนะครับผมตัวนี้นะครับ ครับเปิดราคาอยู่ที่นะครับผม ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับผมสำหรับ mix โปรยูโรเทคนะครับผมนี่ท่านไหนสนใจสินค้าตัวไหนนะครับผมก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับผมขอแจ้งอีกทีนะครับผมทางร้านเรานะครับไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมสำหรับท่านที่สะดวกโอนนะครับหรือว่าเข้ามารับเองที่ร้านเท่านั้นนะครับผม ครับผมแล้วก็ท่านไหนนะครับต้องการขายเครื่องเสียงนะครับเกี่ยวกับ มือสองนะครับเครื่องเสียงมือสองนะครับไม่ว่าจะเป็นแยกชิ้นหรือยกชุดนะครับผมสามารถโทรเข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้นะครับผมหมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ แปด เก้านะครับสี่ ศูนย์ หก สี่ หก เก้า ห้านะครับร้านอยู่ที่โรงเรียนบ้านนายมนะครับอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะครับผมขับไลน์ผมก็เบอร์นี้เลยครับศูนย์ แปด เก้านะครับสี่ ศูนย์ หก สี่ หก เก้า ห้านะครับผมครับท่านไหนนะครับเข้ามารับชมก็อย่าลืมนะครับผมฝากกดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมเวลามีคลิปใหม่เข้ามานะครับก็ จะได้เห็นก่อนใครเพื่อนนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมขอสวัสดีครับผม